จะนอนอย่าถีบ จะนอนอย่าถีบได้ไหม จะนอน เออ จะนอนอย่าถีบ
ถ้าไม่มีคนก็ไม่ซื้อแต่ต้องมีคน
โอ
แต่เมื่อก่อนแกก็มีฐานะ
้ยเดินมานี่ลูก เดินมานี่เร็ว
แต่ก่อนจะเป็นแม่
จะนอนนะถีบทำไม
อ๋อเหรอ
เออ จะนอนถีบทำไม โอ้ รำคาญ
เอาอ่า
ไป
เออ
ไปซื้อที่
เออ รำคาญ โอ้ ถีบอยู่ได้
ตลาดนัดตอนแรกที่ว่างๆตรงนี้มันเป็นตลาดเปิดนี้
หาเต้าไม่เจอ หาเต้าไม่เจอ
ไม่เยอะพี่ตลาดนัดนี่
เออตลาดนัดนะ
ตลาดนัดเนอะที่ม้าเนี่ยทำตลาด
อ๋อ แย่งนมมันแล้วแย่งเต้าแล้ว
ตลาดวันเสาร์เงี้ย
แย่งเต้าแล้ว
ย่าเงี้ย จริงๆ
โอ้ เข้าเต้าไม่ได้เหรอ
วันนี้วัน
หนูเข้าเต้าไม่ได้ค่ะ หนูเข้าเต้าไม่ได้ค่ะ
ไม่ไม่เราทำตลาดให้สวยๆไง ใครจะมาลงละพี่
อืม
ก็เราก็ไอ้นี่
อ่ะ
เปิดฟรี
เลยค่ะ
เก่งอะ
ลงในเฟซเลยพรุ่งนี้เรามีตลาดอำเภอพิบูลรัตน์
ปีนละเก่งอะ จะปีนไปไหน
กินอร่อยมาก
ปีนไปไหน
เออถ้าเกิดรวบรวมนะรวบรวมต้องรวบรวมตลาดต้องรวบรวม
แล้วก็มีซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้มทำสวย
ตอนแรกก็ให้เหมือนเหมือนคุณตันเปิดฟรีก่อนเลย
หืม เออ ยิ้มยิ้ม
แล้วมีเก็บเงินเขา
ยิ้มสวยๆ
ทำให้สวยๆแล้วก็
อ่าคือคืนปุ๊บมันเริ่มอยู่ตัวเขาก็เก็บ คุณตันที่เปิดชลบุรี
ไม่มี
ตลาดนินจา
นี่หลับคาเต้าเลยอ่ะ
ก็ต้อง
ยั๊วเยี๊ยเป็นหนอนเลย นอนกอดหางแม
อ่ะนะหัวหาวแล้ว
่ นอนกอดหางแม่
ตัวแล้ว
โดนถีบอีกแล้ว โดนถีบอีกแล้ว
ไม่อยากนั่งเลย บางทีชีวิตมันก็ต้องหยุดใช่ไหม
เดินได้แล้วใกล้จะเดินได้แล้ว
อยู่ กรุงเทพไม่เคยอยู่กับที่เลยใช่ไหม
ใกล้จะวุ่นวายแล้ว
บ่ายสามกูหลับ
ใกล้จะวุ่นวายแล้ว รวยยิ้มได้รวย
จะเริ่มเข้าสภาวะคน
รวยยิ้มสวยๆ
ไม่ไหวอะ